แล้วเจอกันครับ เรื่องเล่าเทพา
เกาะแลหนัง สวัสดีครับ เรื่องเล่าเทพาวันนี้ผมจะพาทุกคนนะไปรู้จักกับบ้านเกาะแลหนัง บ้านเกาะแลหนังตั้งอยู่ที่หมู่ 3 ตำบลปากบาง อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา หมู่บ้านแห่งนี้มีชื่อเรียกตามภาษาถิ่นว่าปูลาลอเน ปูลาแปลว่าเกาะ ส่วนลอเนนั้นแปลว่าน้อยโหน่ง ซึ่งคำว่าปูลาลอเน เป็นชื่อที่รู้จักกันในนามเกาะแลหนัง บ้านเกาะแลหนังมีสภาพล้อมรอบด้วยทะเลและป่าโกงกาง มีป่าชายเลนเป็นที่พักอาศัย เป็นแหล่งเพาะพันธุ์อนุบาลสัตว์น้ำ อาทิเช่น ปลาตีน กุ้ง หอย ปลา เป็นต้น ถือเป็นแหล่งศึกษาและเรียนรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศทางน้ำของชุมชน บ้านเกาะแลหนัง ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ใช้ภาษามาลายูท้องถิ่นสื่อสารในชีวิตประจำวัน วิถีชีวิตของประชาชนในหมู่บ้านนี้อยู่กันอย่างฉันพี่น้อง เนื่องจากส่วนใหญ่เป็นญาติพี่น้องกัน มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน โดยยึดการดำรงชีวิตตามแบบวิถีอิสลาม มีความเป็นมิตรต่อกัน ในหมู่บ้านแห่งนี้มีทะเลล้อมรอบ อาชีพในหมู่บ้าน ประชากรบางส่วนยังคงยึดอาชีพการทำประมง แต่ด้วยสภาพแวดล้อมปัจจุบัน ทรัพยากรทางทะเลหายากและลดน้อยลง ทำให้ประชาชนบางส่วนไม่ว่าจะเป็นคนวัยกลางคน วัยรุ่นออกไปหางานทำนอกหมู่บ้าน เพื่อหารายได้มาจุนเจือครอบครัว เช่นรับจ้างทั่วไป ค้าขาย ทำงานเอกชน บางส่วนออกไปทำงานในประเทศเพื่อนบ้าน ประชาชนบางส่วนนำความรู้ด้านเกษตรมาเพาะปลูกพืชผักผลไม้ เช่นมะพร้าว แตงโม ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ชุมชน และยังได้แบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านด้วย ในยามว่าง เด็กๆมักจะออกทะเลไปพร้อมกับพ่อและญาติ หาปลา กุ้ง หอย เป็นการสร้างโอกาสด้านอาชีพ และเป็นการเรียนรู้วิถีชาวประมงอีกด้วย ปัจจุบันในหมู่บ้านยังมีคนสนใจในการเลี้ยงผึ้งชันโรง หรืออุง เป็นอาชีพเสริม ในปัจจุบัน บ้านเกาะแลหนังมีการส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยวชุมชน โอท็อปนวัตวิถี ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศ ล่องเรือ ชมอุโมงค์ป่าโกงกาง แล้วผมจะนำเรื่องราวดีๆ เทพาบ้านเรามาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณครับ